ออกมาไป
วันนี้พรก็จะพามารู้จักกับพืชชนิดหนึ่งนะคะ
แล้วตอนหลังพัฒนาเวที
ดอกสวยมากเลยค่ะ
แต่ทีนี้ก็ไม่มีละเลิกละมันตายเที่ยนี้หมด
ดอกสีเหลืองสวยงามมากเลยค่ะ
มันตายเที่ยนี้ไอ้นอกทางโน้นมาแล้วไอ้นอกทางโน้น
อันนี้คือ บวบหวานนะคะ บวบหวาน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบวบหอมนะคะ เป็นผักพื้นบ้านที่ปลูกไว้กินเองนะคะ นี่ค่ะ ลูกกำลังเริ่มโตเลย
ไม่ใช่ มันจะเจอบางที่มันไม่ถอยมันก็ไม่ได้ มันเป็น
งามมากๆเลยค่ะ
จะต้องออกมาพูดเหรอ
ปลูกไม่ยากนะคะ ปลูกไว้กินเองนะคะ
ไม่ทำมา
มีคุณค่าทาง
แล้วทีนี้เวลา
ยา
ตรงนั้นมันมีลุงจอดอยู่
ด้วยนะคะ
พูดไม่ได้ไม่ขายไม่ได้
นี่ค่ะ ยอดก็งามนะคะ
เจ้าของนาไม่ยอมอ่ะ
นี่ค่ะ ใบเขียวชอุ่มเลย
สองศอกตรงนี้ศอกตรงนี้ศอก ไอ้นั่นมันไม่ใช่สองศอกมันรอบมันนู่นเป็นวาเลย
บวบหอม มีสรรพคุณ ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี บำรุงธาตุในร่างกายนะคะ เป็นไม้เถานะคะ มีอายุเพียงปีเดียว นะคะ มีรสชาติหวานกรอบ แก้ร้อนในได้ด้วยนะคะ มีรูปทรงเป็นทรงกระบอก กลมเรียวยาว มีสีเขียวนะคะ รสชาติหวานกรอบนะคะ สรรพคุณทางยา ตำราไทยนะคะ ช่วยในการขับน้ำนมของแม่ลูกอ่อนนะคะ คนที่คลอดบุตรทำให้น้ำนมดีนะคะ เพื่อนๆก็หามารับประทานกันได้นะคะ มีดอกสวยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลูกกำลังเล็กอยู่เลย กำลังใกล้โตแล้วนะคะ เพื่อนๆรู้จักกันแล้วก็หามารับประทานกันนะคะ